มีหลายคน เมื่อได้ยินคำว่าพระไตรปิฎก จะรู้สึกทันทีว่า นี่คือของสูง นี่คือของศักดิ์สิทธิ์ และนี่คือสิ่งที่ต้องเชื่อ แต่ถ้าผมจะบอกว่า พระไตรปิฎกไม่ได้เขียนมาเพื่อให้เราเชื่อเลย มันอาจฟังดูแปลก หรือขัดกับสิ่งที่เราคุ้นเคย วันนี้ผมอยากชวนคุณวางความเชื่อไว้ข้างๆสักครู่ แล้วลองฟัง ในฐานะเรื่องของมนุษย์ ที่นี่คือโมทนา พื้นที่เล่าเรื่องธรรมะจากพระไตรปิฎกในภาษาที่เข้าใจคนธรรมดา ที่นี่ไม่สอน ไม่เทศน์ และไม่บอกว่าใครถูกหรือผิด เราเล่าเรื่องของมนุษย์ที่เคยหลง เคยทุกข์ และกำลังเรียนรู้ เหมือนที่เราทุกคนเคยเป็น ธรรมะในโมทนาไม่ใช่สิ่งที่ต้องเชื่อ แต่เป็นสิ่งที่ชวนให้ฟัง แล้วหันกลับมาดูใจตัวเอง ถ้าฟังแล้วใจเบาลง นั่นแหละ คือโมทนา ทำไมเราคิดว่า ธรรมะคือเรื่องของความเชื่อ ตั้งแต่เด็กเรามักถูกสอนว่า ธรรมะคือของดี และของดีก็ควรต้องเชื่อ ถ้าไม่เชื่อเราจะรู้สึกผิด รู้สึกกลัว รู้สึกเหมือนตัวเองไม่ดีพอ แต่ลองสังเกตดูดีๆ การเชื่อมักมาพร้อมกับความกลัว กลัวผิด กลัวบาป กลัวไม่ถูกต้อง ถ้าธรรมะถูกเขียนมาเพื่อให้เชื่ออย่างเดียว คำถามคือ ทำไมพระพุทธเจ้าจึงพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า อย่าเพิ่งเชื่อเพียงเพราะได้ยินตามๆกันมา นี่ไม่ใช่คำพูดของคนที่อยากให้คนเชื่อ แต่มันคือคำพูดของคนที่อยากให้มนุษย์เข้าใจความจริงด้วยตัวเอง พระไตรปิฎกเต็มไปด้วยคน ไม่ใช่คำสั่ง ถ้าคุณเคยเปิดอ่านพระไตรปิฎกจริงๆ คุณจะพบว่ามันไม่ได้เต็มไปด้วยข้อบังคับ แต่มันเต็มไปด้วยเรื่องราวของมนุษย์ มีพระที่สับสน มีพระที่ท้อ มีคนธรรมดาที่ทุกข์ และมีคนดีที่ยังไม่พ้นทุกข์ พระไตรปิฎกไม่ค่อยบอกว่าทำแบบนี้แล้วจะดี แต่มันเล่าให้ดูว่า เมื่อใจยึดแบบนี้ ทุกข์เกิดขึ้นอย่างไร นี่ไม่ใช่การสั่งให้เชื่อ แต่มันคือการชวนดูผลของการยึดในรูปแบบต่างๆ ความเชื่อ กับความเข้าใจ เมื่อเราเชื่อ เรามักหยุดฟัง เพราะเราคิดว่า เรารู้แล้ว เราถูกแล้ว เราดีแล้ว แต่เมื่อเราเข้าใจ ใจจะอ่อนลง ใจจะเปิด และเริ่มเห็นตัวเองชัดขึ้น พระไตรปิฎกไม่ได้พยายามทำให้เราเก่ง หรือเหนือกว่าใคร แต่มันพาเรากลับมาเห็นว่า ทุกข์เกิดตรงไหนในใจ และเรากำลังทำอะไรกับใจดวงนี้อยู่ ถ้าวันหนึ่ง คุณฟังธรรมะ โดยไม่ต้องเชื่อสักอย่าง แค่ฟัง แล้วดูใจตัวเอง ถ้าฟังแล้ว ใจคุณเบาลงนิดหนึ่ง ถ้าฟังแล้ว คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น นั่นแหละ คือความหมายของคำว่า โมทนา
ก่อนจากกันในตอนนี้ ขอให้คุณไม่ต้องรีบเก็บเนื้อหา ไม่ต้องรีบเข้าใจอะไร แค่ลองสังเกตดูว่า หลังจากฟังไปแล้ว ใจของคุณเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง ถ้ามีบางช่วงที่ทำให้คุณหยุดคิด หรือทำให้ใจเบาลงนิดหนึ่ง ขอให้ช่วงนั้นได้อยู่กับคุณต่อไปในชีวิตประจำวัน ขอบคุณที่เปิดใจและใช้เวลาร่วมกันในพื้นที่เล็กๆ แห่งนี้ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าธรรมะตอนต่อไป โมทนา